มึงฟังกูนะไม่มีอะไรเศร้าเท่าไม่มีแดกเห็นมึงจะเป็นจะตายพอโดนผัวทิ้งไม่ใช่เรื่องแปลกปากบอกมึงอยู่ไม่ไหวเขาทำมึงจะเขาทำมึงแสบไม่มีผัวยังหายใจได้มึงยังไม่ตายมึงไม่ต้องสา
เอออ่ะล่าสุดนี้มีเพลงใหม่ด้วยนี่ฮะ
ค่ะ
เออออกมารับสงกรานต์เลย
ชื่อเพลงยังมี
นี่แต่งเองไหม
อย่างนี้พอดเนี่ยเกิดมาจากที่ว่าเพื่อนโทรมาปรึกษา
เออ
ร้องห่มร้องไห้เลิกกับแฟน
อ่า อืม
เราก็บอกว่ามึงฟังกูนะไม่มีอะไรเศร้าเท่าไม่มี
เออ
เราพูดอย่างนี้เลยกับเพื่อน
เออ
แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยมึงไม่มีผู้ชายมึงยังหายใจได้แต่ถ้ามึงไม่มีมึงตายไปเลยค่ะ
เออ เออ
เราพูดอย่างนี้กับเพื่อนเพราะเราเป็นคนภาษานี้อยู่แล้ว
เออ
และพี่แจ็คเขาก็อยู่ข้างๆหันมาแล้วเขาก็บอกว่าใส่อารมณ์อะไรขนาดนั้น
อ่า เออ
คือเราเป็นคนใส่อารมณ์อยู่แล้วเวลาเราพูดอ่ะ
เออ inner inner
เรามาแรงอยู่แล้ว
เออ
พี่แจ็คก็บอกใส่อารมณ์อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอ้าก็พูดเรื่องจริงอ่ะจะมามัวเศร้าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่มีแดกค่อยเศร้า
เออ อืม อืม เออ
เอาเวลาไปทำมาหากินเราก็พูดกับเพื่อนเราอย่างงี้คุณแจ็คก็เลยบอกว่าอันเนี้ยตัวตนตัวตนแม่เลยนะเขาเรียกหนูแม่ตัวตนแม่เลยนะเพราะว่าแม่
เออ อืม อ่า อืม เออ
เอาพล็อตเนี้ยไปให้น้องแต่งเหอะ
อ่า
ก็เลยได้ได้เพลงยังมีแดกนะคะชื่อซึ่งเอ่อท่อนฮุกเนี่ยมันคือแบบมึงฟังกูนะไม่มีอะไรเศร้าเท่าไม่มีแดกอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแบบให้มึงฟังกูนะไม่มีอะไรเศร้าเท่าไม่มี
สอนเหมือนเพื่อนเหมือน
เออ
feel สอนเพื่อน
แล้วก็เห็นมึงจะเป็นจะตายพอโดนผัวทิ้งไม่ใช่เรื่องแปลกคือแบบจริงๆเราโดนผัวทิ้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เออ เออ
ก็ก็เศร้าได้แต่จริงๆเศร้าที่สุดคือไม่มีแดก
เออ อ่า
feel นี้
อ่าต้องไล่ลำดับไม่มีแดดสำคัญกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
แล้วก็เอ่อตอนนี้ใน TikTok อ่ะ
เออ
ด้วยความที่อิงฟ้า
เออเอาไปเต้นหูยเห็นคนกดไลค์ดูกันเต็มเลย
พอน้องมาเต้นให้เหมือนเปิดโลกอ่ะ
เออ
เหมือนเปิดโลกอ่ะเหมือนแบบ คือเหมือนเปิดโลกไปเลยแล้วตอนนี้ก็ติดเทรนด์
เออ
TikTok แหละที่แบบว่าแฮชแท็กตัวแม่จะแคร์เพื่อจ๊ะนงผณีอ่ะอยู่ที่ประมาณอันดับสี่สิบพอผ่าแล้วอยู่ในเทรนด์ของ
เออ อ่าอ่า เออเออ
TikTok อะไรเงี้ย
เออ
ก็ขอบคุณน้องอิงฟ้าด้วย
เออ
ที่แบบว่ามาช่วยชีวิตพี่ไว้นะคะใช้คำนี้เลยนะแม่
เพราะตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วมันมันยังยังไม่ค่อยพีคพีค
หนูปล่อยออกมาหนูปล่อยออกมาได้สามวัน
เออ
มันก็มีคนเล่นงูงูปลาปลาใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่พอเมื่อวานนี้น้องเต้นเท่านั้นแหละติดเทรนด์
เออ
TikTok เลยตอนเนี้ย
นี่เออ
เออ พี่ก็สัญญาว่าพี่จะเกาะกระแสหนูตลอดไป
<laughs> ไปร่วมงานกับน้องงานเดียวเอายาวเลย
<laughs> ไม่จริงๆเราเจอน้องบ่อย
เออ
เราไปเล่นงานข้างนอกเราก็เจอน้อง
อ่า
แล้วน้องเนี่ยวันนั้นน้องขึ้นก่อนจ๊ะแล้วน้องน้องลงประมาณสามทุ่ม
อ่า เออ
แล้วจ๊ะต้องขึ้นสามทุ่มสี่สิบ
อืม
เออ หนูมาถึงสามทุ่มครึ่งเออเราก็อยู่บนรถแล้วเราไม่รู้ว่ามีน้อง
เออ เออ
ตอนนี้เอ่อคนก็มาตามบอกว่าคุณเออคุณจ๊ะ
เออ
อิงฟ้ารอคุณจ๊ะครึ่งชั่วโมงแล้วบอกฮะ
เอาเหรอ
เออเขาเล่นเสร็จเขารอหนูนะ
รอเจอ
รอเจอพี่จ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหคือความแบบคือด้วยความที่น้องอ่ะหนูว่าวันนี้น้องคือซุปตาไม่จำเป็นต้องมานั่งรอหนูหรอก
อ๋อ เออ เออ
คือแต่น้องยังเสมอต้นเสมอปลายที่แบบ
อืม
น่ารักกับหนูตลอดอะไรเงี้ย
เอออันนี้คือความน่ารักของน้อง
ความน่ารักที่แบบว่าคนที่จะดังได้ไม่ใช่แค่ความสามารถอย่างเดียวถ้าเป็นคนดีก็ดังยาวซึ่งน้องเป็นคนนั้นอะไรเงี้ย
เออ เออแล้วสำหรับเราล่ะ
เราก็เจออยู่เรื่อยๆ
เออ
มิจฉาชีพ อะไรอะอะไรอะอะไร
ส่งไปก่อนส่งไปก่อนเผื่อได้เออ
ก็เอาไว้ก่อนนะ ฝากไว้ด้วย
เออปล่อยมาแล้ว
นะคะ ฝากด้วยนะคะนะคะเล่นอีกี้กันเสร็จก็มาเล่นอีจ๊ะบ้างนะคะอ่า
เออ รับสงกรานต์เนาะ
รับส่งการค่ะ
เออเพลงมันน่าเต้น
มันต้องเต้นมันต้องเต้นเลยเพลงเนี้ยแม่เพราะว่าเราอะตั้งใจเลยให้เป็นแบบจังหวะแบบโจ๊ะโจ๊ะเลยอะไรเงี้ยอืม
เออ เออ เออท้ายนานๆทีจะออกสื่อ
ค่ะ
ไม่จะออกตาม TikTok ซะส่วนใหญ่จ๊ะนงผณีเนี่ยอ่ะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆเพลงไหมคะ
ค่ะ อ่า ก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่รักเพลงใหม่ล่าสุดเลยชื่อเพลงว่ายังมีแดกนะคะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่หลายคนอะ
อืม อืม
move on จากความรักไม่ได้
เออ
พอมาฟังเพลงนี้อืม move on ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้จ้าด้วยนะคะฝากช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์แล้วก็เต้น
เออ
TikTok ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ
เออ
อยากแบบให้ทุกคนสนุกอะนะคะแล้วก็ฝากเลยนะคะเพลงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือว่าวงดนตรีหรือว่าร้านคาราโอเกะหรือว่าใครอยากร้อง
เออ เออ เออ
ลิขสิทธิ์ฟรีเลยเพราะลิขสิทธิ์เป็นของหนู
อ๋อเหรอเขาทำเองละอืม
ใช่ รายรายการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาไป on ได้เลยฟรีเพราะว่าลิขสิทธิ์เป็นของเราแล้วเราก็เหมือนทำมาแล้วก็อยากตอบแทนคนที่เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแฟนแฟนคลับอะ
เออ เออ อ่าอ่า
แล้วมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนนี่แหละแม่
อ่า
ทำมาไม่เก็บเลยลิขสิทธิ์เอาเลย
ใครอยากใช้อะไรทำอะไรเต็มที่
เต็มที่
แล้วหลังจากนี้จะออกเองตลอดยาวๆเพลง
ไม่จริงๆอะมีโปรเจกต์ของ อาร์ เอส ที่จะให้เราไปร้องเพลงอยู่แล้วนะคะก็ต้องรอติดตามกันอะไรเงี้ยค่ะแต่เพลงนี้อยากอยากทำมาแล้วให้เต้นในสงกรานต์เพลงนี้เราทำไม่เกินเจ็ดวันเองตั้งแต่แต่งเพลงเรียบเรียงทำดนตรีใส่เสียง
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อ เออ
mix ถ่าย
เออ
เอ็ม วี ไม่เกินเจ็ดวันเสร็จ
เออหกวันกินเหล้าหนึ่งวันทำเพลง
ใช่วันเดียว
อ่าเออ เออมา
<laughs> ค่ะ
อัปเดตชีวิตหน่อยเป็นอย่างพูดบ้านโอ้โหมาอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปเลย
ใช่ว่างไงคนว่างเขาก็จะทุบตรงนู้นทับตรงนี้อะไรอย่างงี้ก็
เออ
มีห้องที่แบบว่าเราทำห้องปาร์ตี้
เออ
ที่แบบว่าเวลาใครมาอะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงนู้นเลย
อ่า
เป็นห้องปาร์ตี้ห้องดูหนังฟิตเนสอะไรตรงนั้นไปเลย
เออย้ายหมดตอนแรกตรงนี้เป็นฟิตเนส
ใช่ตรงตอนแรกเป็นฟิตเนสตรงนี้แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
เออ อ่า
โล่งๆขายไง
อ่า <laughs> ไม่มีงานแล้วเนาะโควิด
<laughs> ใช่
เออทำไมทำไมมันว่างถึงขั้นแบบเออทำบ้านหน่อยละกันโอ้โหต่อเติมอะไรเต็มไปหมด
คืออย่างนี้เราอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ว่างไม่ได้
เออ
จริงๆเราก็ไปงานทุกวันแหละแต่พอเรามาเห็นที่บ้านว่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วบวกกับเอ่อมี
เงินมันเยอะเงินมันเหลือเงินมันเหลือ
ไม่ไม่ไม่เรากู้เรากู้ <laughs> เรากู้กู้ต่อเติม
<laughs> เออ
<laughs> บวกกับที่แบบว่ามีหมอดูมาดูอะไรอย่างงี้ว่าอ่ะปิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างงี้ประมาณนี้แล้วก็อ่ะจริงๆห้องปาร์ตี้เนี่ยเป็นห้องที่ไม่ได้ดูฮวงจุ้ย
อ่า อ่า เออ
แต่แค่เวลาใครมาบ้านเราอะแขกเยอะ
เออจะรับรองตรงไหน
เพื่อนเยอะแล้วพอเข้ามาในบ้านเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะอะก็เลยบอกว่าเอองั้นจัดโซนที่แบบว่าอยู่ฝั่งนั้นกันเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ เออก็แยกเพื่อนไปเลยได้ไม่วุ่นวายบ้านเรา
ใช่เพื่อนก็ส่วนมากก็ขนาดเรากลับจากงานมาตีสี่เพื่อนยังอยู่เลย
เออ เออ เหรอ
อืม
ก็คือเพื่อนในยอยู่บ้านอยู่แล้วเราออกไปทำงานข้างนอก
ใช่ ใช่ตอนเนี้ยเป็นบ้านของเพื่อน
เอาอันนี้คือซื้อบ้านเต่าเติมให้เพื่อน
<laughs> มาเราว่างด้วยตอนนั้นอ่ะแม่โควิด
เออ เออคือคนทักอะไรทักไม่ไม่เชื่อพอหมอดูทักปุ๊บก็คือทำเลย
ทำเลยเหมือนกันตอนนั้นหมอดูทักที่แบบว่าต้องมีอะไรมาปิดที่แบบเปิดมาแล้วต้องให้เห็นโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะไม่งั้นน่ะทำมาเท่าไหร่โดนหลอกหมด
อืม เออเออ อ๋อเหรอ อ๋อมันบวกกับตอนนั้นมันตรงด้วยเนาะมันโดนไปเยอะ
อืม มันโดนใจไงมันโดนใจ <laughs> เราก็เลยว่าเอาอะไรมาปิดก่อนวะ <laughs> ก็เลยให้ interior เนี่ย
เออทำผนังกั้น
interior เนี่ยคือพี่ที่รู้จัก
เออ
ทำให้ฟรี
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เออก็เป็นการแก้ฮวงจุ้ย
ใช่เราก็ลงลงให้เขาแล้วก็แท็กหาเขาอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้ฟรีอะไรเงี้ย
เออ เออดีขึ้นไหมหลังจากทำตามหมอดูทักทาย
จริงๆเอ่อหมอดูทักทำทำตามหมอดูดีขึ้นไหมจริงๆมันดีขึ้นเพราะว่าเรามีบทเรียนอะ
เออ
แค่นั้นแล้วเรามีสติตอนนี้ก็คือแบบว่าเวลาใครชวนลงทุนอะไรเนี่ย
เออ
เราอะก็จะตรงๆเลยโกงวะเนี่ยมิจฉาชีพปะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่ไว้ใจใครละ
ไม่ไว้ใจขนาดเขาบอกมีสัญญามีบัตรประชาชนแล้วไม่มิจฉาชีพปะเนี่ย
เออ เออ
<laughs> เราจะออกแนวตลกไปเลยแต่เราไม่ลงทุนกับใครอะไรเงี้ย
เออก็โดนไปเยอะเนาะยี่สิบล้านเนาะ
ใช่ ใช่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออแต่ก็ไม่อะไรหรอกเพราะแค่รู้สึกว่า เราอะโดนโกงดีกว่าเราไปโกงเขาแค่นั้น
อ่าเอายอมเป็นผู้ถูกกระทำ
ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้อยากยอมหรอกแต่มันไปแล้วไงมันผ่านไปแล้ว
เออ
<laughs> เราก็เลยต้องมาหาคำพูดด้วยว่าอืมฉันจะไปยังไงดีเออแต่เราโดนโกงดีกว่าเราไปโกงเขาอะไรอย่างนี้
เออปลอบใจปลอบใจ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ